ชมจันทร์ที่อัมพวา Full Moon at อัมพวาค่ะ
ครับกราบเรียนท่านสิริศักดิ์สิริมังคลานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ คุณอัครวิทย์นะครับเทพาสิทธิ์ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณตวงคุณทรงธรรมวัฒน์สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรสงครามคุณกรกฎวงสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับ
คุณรณัชชัยพุ่มเจริญค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม คุณอรรถพันธ์สงวนเสริมศรีปลัดจังหวัดสมุทรสงคราม คุณณสุดาวงศ์สุวรรณรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม และร้อยโทพัชโรดมอุ่นสุวรรณท่านกรรมการผู้บริหารมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอุทยานรสองค่ะ
ครับและขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับหัวหน้าส่วนราชการและพี่ๆสื่อมวลชนตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่งานชมจันทร์ที่อัมพวา Full Moon at อัมพวาณอุทยานลสองอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามของเรานะครับวันนี้นะครับผมปนพสิริชัยมงคลครับ
และดิฉันค่ะนางสาวรัตดาวันรายานจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามค่ะเราสองคนนะคะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับหน้าที่พิธีกรบนเวทีดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับงานชมจันทร์ที่อัมพวา Full Moon at อัมพวาในวันนี้นะครับถูกจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับรวมทั้งสิ้นเป็นเวลา สาม วันนะครับโดยระยะเวลาการจัดงานนะครับจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาณอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรืออุทยานลสองอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้ครับต้องขอบอกเลยนะครับว่างานนี้เป็นงานใหญ่แห่งปีนะครับที่การท่องเที่ยวและการกีฬานะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับภูมิภาคภาคกลางนะครับ
ร่วมกับ
ร่วมกับนะครับมูลนิธินะครับพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัทปิ๊งครีเอทจำกัดครับ
ซึ่งนะคะจัดขึ้นนะคะเพื่อให้กิจกรรมนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ช่วยประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่เป็นเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่น่าสนใจของจังหวัดสมุทรสงครามด้วยการจัดกิจกรรมการแสดงแสงเสียงไฟประดับเนรมิตอุทยานขออภัยค่ะเนรมิตสถานที่ภายในอุทยานรสองให้สวยงามต้อนรับกิจกรรมถ่ายรูปในธีมต่างๆภายใต้แนวคิดชมจันทร์ที่อัมพวา Full Moon at อัมพวาที่นักท่องเที่ยวจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศดีๆมีชีวิตชีวาและสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุขความประทับใจตลอดสามวันสามคืนค่ะ
ครับเป็นการตอกย้ำนะครับภาพลักษณ์ความเป็นเสน่ห์ของพื้นที่อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นนะครับและดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ในยามค่ำคืนนะครับช่วยกระตุ้นการเดินทางและเพิ่มการพักค้างในพื้นที่นะครับ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ และกระจายรายได้สู่ชุมชนในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ และยังเป็นการช่วยกระจายตัวนะครับของนักท่องเที่ยวจากเมืองหลักนะครับ สู่เมืองน่าเที่ยวอย่างจังหวัดจังหวัดสมุทรสงครามของเรานั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เรานะครับจะเข้าสู่พิธีการเปิดงานในวันนี้นะครับ เราก็มีการแสดงนะครับต้อนรับนะครับในชุดนฤมิตแม่กองนะครับ การแสดงชุดนฤมิตแม่กองนี้นะครับ เป็นการแสดงนะครับนาฏศิลป์สร้างสรรค์นะครับ แสดงถึงวิถีชีวิตนะครับ วัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยการนำเอานาฏศิลป์ไทยนะครับ มาสร้างสรรค์นะครับ เป็นการแสดงชุดนี้นะครับ โดยมีรายนามนักแสดงดังต่อไปนี้ครับ เด็กชายกันตพลวีรชัยเสวิน นักเรียนชั้นประถมทานโทษนะครับ นักเรียนชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สามนะครับ เด็กชายกันติยารักชาติไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เด็กชายทวัฒน์รักชาติไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เด็กหญิงชนินดานะครับ สิรินันทพงศ์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ เด็กชายวราพันธ์นะครับ เหลาหลงนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เด็กชายประเมศบัวขำ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
เด็กชายบุญบารมีรื่นรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เด็กชายธนากรรื่นรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เด็กหญิงนริศรางามเผือก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กหญิงเพชรพลอยน่วมสิริ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กหญิงนิชนันปานอุรัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กหญิงขออภัยค่ะ เด็กชายปราดตันทกุลนินาถ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ควบคุมอำนวยการฝึกซ้อมการแสดงโดยนางพจนาณพัทลุง ผู้อำนวยการโรงเรียน วัดชายหาดพลอยเจียเสง คุณครูเอกลักษณ์เปลี่ยนแก้ว คุณครูพัชชาดา ธนวิริยาภรณ์ คุณครูเพ็ญจันทร์สถิตธรรมสาคร และคณะคุณครูโรงเรียนวัดชายหาดพลอยเจียเสงค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับน้องๆนักแสดงนะครับก็พร้อมแล้วนะครับ ถ้าพวกเราทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับชุดนฤมิตแม่กองด้วยครับ
แบ่งปัน จิตยึดมั่น องค์ภูมินทร์ แผ่นดินไทยแผ่นดินทองโลกยกย่อง เป็นเมืองธรรม วิถีไทยล้วนน้อมนำมั่นคงล้ำคือรากไทย ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริบลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นเนา เพราะเรา มีราก รากวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแล ต้นไทยให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยทำรงรากเอ่ย
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นเนา เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแล ต้นไทย ให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยทำรงราก
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนฤมิตแม่กลองค่ะจากโรงเรียนวัดไทหาดพลอยเจียเสงนะคะนาฏศิลป์ไทยบ้านครูเก่งค่ะเป็นการแสดงที่สื่อถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตที่สวยงามของชาวสมุทรสงคราม ค่ะขอเชิญน้องๆถ่ายภาพสักหนึ่งภาพได้ไหมคะ
ก็จริง อ๋อ
อ่า ค้างท่าจบก่อนลูก
นะครับเดี๋ยวค้างท่าจบไว้ก่อนนะครับน้องๆค้างท่าจบไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเปิดโอกาสให้พี่ๆนะคะสื่อมวลชนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะเก็บภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ก่อนนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะขอขอบพระคุณน้องๆนะคะนักแสดงทุกท่านค่ะ
ขอเชิญไปพักผ่อนได้นะครับน้องๆครับเชิญครับ
และเรายังมีการแสดงที่สวยงามแบบนี้นะคะให้ทุกท่านได้รับชมนะคะในทุกค่ำคืนของการจัดงานทั้งสามวันค่ะไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีไทยการแสดงโขนการแสดงพื้นบ้าน
รวมถึงนะครับเปิดวิกกลางแปลงนะครับก็ยังมีการฉายหนังนะครับหนังฮิตนะครับ